รถของเหรอห่อของ
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานก็ทักทายนะครับ สวัสดีปีใหม่นะไม่ได้เจอกันนานนะครับ ต่อจากนี้ไปก็จะเริ่มว่างแล้วนะครับ ก็จะมาลงแนวทางให้เหมือนเดิมเนาะ นะครับ ใครที่เข้ากลุ่มไลน์ไปก็ยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับ เรา ขนมไทยเมื่อวานนี้51ตรงๆเลยนะครับ นะ ถ้าใครได้เข้ากลุ่มไปก็จะได้เฮนะครับเนาะ ลาวพัฒนาก็ในกลุ่มก็ตามนี้เลยครับ นะครับ ในกลุ่มเนาะ ก็ไม่ว่างจริงๆนะครับส่วนมากก็จะได้ลงแต่ในกลุ่มไลน์เด้อ นะครับ ก็ประทานโทษด้วยแล้วกันนะ สำหรับในกลุ่มไลน์นะครับ ก็ได้เฮไปเนาะ ขนมไทยนะครับ51นะเข้าที่51นะครับอ่ะ ไม่พูดยาวนะครับ ก็จะเรามาดูสถิตินะครับ2ตัวลาวพัฒนากันนะครับ มาครบ2ตัวนะมาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับ มาทั้งบนมาทั้งล่างได้นะครับ พร้อมสูตรการตัดคำนวณนะครับเนาะ พร้อมสูตรวิธีคิดแล้วก็ตัดคำนวณเลขเด็ดนะครับ เป็นสูตรเลขวิ่ง2ตัวนะครับ ชนตัวไหนเราก็ใช้ตัวนั้นแหละนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับนะง่ายๆนะครับ นะครับนะ ก็ประทานโทษด้วยแล้วกันนะ ยังไงก็กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งก็แล้วนะครับเนาะ มาดูผลรางวัลใน งวดแรกนะครับ เราคำนวณได้เนาะ9 1 2 5 8นะครับ ที่เราคำนวณได้คือ9 1 2 5 8ผลรางวัลได้9 4 9 8นะครับ เข้าชุดไหนครับ เข้าที่ชุด 98 นะครับนะ อันนี้ต้องเป็น 98 อันนี้ต้องเป็น 94 ถูกต้องแล้วครับนะ 94 98 ที่ 2 ตัวบนนะครับ ที่ 2 ตัวบนชุดนี้ นะครับ 98 นะครับ นี่เป็นงวดแรกนะครับ เป็นงวดแรก ทักทายนะครับ ทักทายเด้อ มาดูในงวดที่ 2 นะครับคำนวณได้ 13470 นะฮะ ผลรางวัลที่ได้นะครับ 4601 นะฮะ 4601 ผลรางวัล 4 ตัวฮะ 4601 2 ตัวล่างได้ที่ 46 ก็ เข้าไปที่ 2 ตัวบน 01 นะครับ มาครบ 2 ตัวนะ ดูให้จบนะครับ ท่านจะรู้เลยว่า ใช้สูตรไหนตัดตัวเลขนะครับ ให้ได้น้อยตัวนะครับ ดูให้จบนะ ถัดมานะครับ โอ้ยลุมเลย ถัดมาครับคำนวณได้57814นะครับผลเราได้ 3741 นะครับ 3741 2 ตัวล่างได้ 37 นะครับ เน้นที่บนและสงสัยเดินดีเนาะ ที่บนอ่ะ 3714 นะครับ 1 4นะครับ นี่เป็นงวดที่ 3 นะครับงวดที่ 3 มาดูในงวดที่ 4 นะฮะคำนวณ35692 นะครับพอเราได้59 5092 นะครับ5 0 9 2 2 ตัวล่างได้ 5 0 นะครับผลรางวัลได้ครับ 92 ตรงนี้เลย นะครับนี่ 92 ครบ 2 ตัวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบนล่างนะ ดูกันเอานะครับ ดูกันเอาพิจารณาเอาเองนะครับ ถูกใจก็ค่อยนำไปใช้ขัดใจก็มองผ่านๆไป นะครับ ทักทาย FC ทั้ง 4 ท่าน <laughs> ที่ รับชมเลขเด็ดแอดต่อในขณะนี้เด้ออ่ะ ถัดมางวดที่ 5คำนวณได้57814นะฮะ57814ผลว่าได้9285นะครับ9285 2ตัวล่างได้92นะครับ นะผลรางวัลที่ได้ครับ85นะครับ85นี่ครับ5กับ8จุดตรงนี้ วงครับ เป็นงวดที่ 5นะครับ เป็นงวดที่ 5 แล้ว ทีนี้งวดที่ 6นะครับ งวดที่ 6 นี่นะครับ คำนวณได้91258นะครับ91258ผลรางวัลที่ได้ครับ9989นะครับ9989นะ9989 2ตัวล่างได้99นะครับนะ ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะครับนะ8 9นะครับแล้วก็99เนาะเป็นเลขเบิ้ล99นะครับนะ แต่เอ็มไม่วงดีกว่าเพราะว่าถือว่าสูตรนี้มัน ไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหามนะครับนะ ถ้ารวมเบิ้ลรวมหามนี่มันจะเยอะชุดนะครับมันจะเยอะชุดนะครับ ไปต่อกันนะฮะในงวดที่7นะครับคำนวณได้79036นะ ผลรางวัลที่ได้นะครับ8667นะครับ8667 2ตัวล่างได้86ครับ ผลรางวัล2ตัวบน2ตัวล่าง86 2ตัวบน67อ่ะเข้า67นะครับ67นะ ดูดีๆแล้วก็นะครับจะเดินดีอยู่ที่บนนะครับ1 2 3 4 5 6 7เดินดีที่บนนะ ว่ากันไปตามสถิตินะครับว่ากันไปตามสถิตินะ เดินดีที่บนนะครับ ถัดมาครับคำนวณที่35692นะครับ35692ผลรางวัลที่ได้ครับ92นะครับ9265 9265 2ตัวล่างได้92สูตรนี้มาครบทั้งบนมาทั้งล่างนะครับรวมนี้ บนล่างจริงไหมดูนะครับดูกันเด้อ เอาที่2ตัวบน65ครับ65นะครับ65ล่าง92ครับอยู่ตรงนี้92นี่อันนี้บนล่างเลยนะครับนะ ถ้าจับคู่นะครับมันจะได้5 5 25 25คู่ด้วยกัน นะแต่ไม่ต้องนะครับไม่ต้องจับนะครับ เดี๋ยวเรามีสูตรเลขตัดให้ได้น้อยตัวนะและสูตรนี้นะครับในวันศุกร์นะครับในวันศุกร์นะ วันนี้เลยฮะวันศุกร์นี้นะครับตัวเลขที่ เราได้กันนะครับในวันศุกร์นี้นะครับเนาะขออนุญาตปรับกล้องนะครับ ในวันศุกร์นี้นะครับนะศุกร์ที่3นะครับมคนะ2568นะ ได้79036ทีนี้ไปดูสูตรวิธีคิดนะครับสูตรวิธีคิดและการคำนวณนะ แอดจะ ให้แค่ตรงนี้พอแล้วบวกเลขคงที่อะไรนั้นนะครับนะ เดี๋ยวแอดจะเฉลยนะให้มันเข้าก่อน <laughs> หลังจากเราทิ้งเราห่างเหินกันนานนะครับเนาะ ให้มันเข้าแล้วแอดจะบอกอีกทีนึงบวกด้วยเลขคงที่อะไรแต่แอดให้10บนบวกหน่วยบนหน่วยบน ผลลัพธ์ได้มานะครับหรือใครเก่งก็ไปจับเลขคงที่เอา10บนบวกหน่วยบน2ครั้งแล้วก็บวกเลขคงที่มาตั้งผลลัพธ์เอาเลยครับก็จะได้79036ทีนี้ในส่วนของสูตรตักเลขเด่นนะครับมันได้ที่ นะครับ7กับ9วิธีคิดจะใช้หลักนะครับหลักร้อยนะครับบวกกัน2ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้งนะฮะแล้วก็บวก8ผลลัพธ์ได้มา7กับ9ดังนั้นเมื่อเด่น7กับ9ตรงนี้เราก็จับ7ไว้ครับจับ7กับ9ไว้ให้เป็นตัวเด่นนะ ดังนั้นสรุปให้ในหน้านี้นะสรุปลาวพัฒนานะครับหน้านี้ไหม เอาหน้านี้ไหมเอาหน้าเก่าดีกว่า เอาหน้าเก่านะครับ เอาหน้าเก่าตรงนี้นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวจับคู่จับคู่โอ้ยลมแรง ลมแรงลมแรงฮะ จับคู่นะครับเด่นที่7กับ9เนาะเราก็ ยกตำแหน่งในของ7มาก่อนนะครับมี7อะไรบ้างคู่แรกเด่นที่7กับ9ก็79ไว้ก่อน70นะครับ73 76นะครับ เมื่อ แล้วก็จะเป็น97นะครับ90 93และ96มันจะได้8คู่ด้วยกันฮะ8คู่ตามปกติถ้านะครับ ไม่มีเลขแต่นี่ก็ยังก็ถือว่าไม่เยอะนะบางท่านขอ10ชุดบางท่านก็ขอเลขวิ่งเลขลูดเนาะ เอาแอดให้7กับ9เป็นตัวเด่นนะ ลงตรงนี้นะครับไม่เขียนสรุปเด้อ วิ่งนะครับวิ่ง7กับ9นะ แอดลงให้ตรงนี้เลยนะครับนะไม่เสียเวลากัน นะครับเป็นวิ่งลูดเด้อ7กับ9นะครับ7กับ9นี่วิ่งลูด จองให้เด่นๆไปเลยครับคู่เดียว7 9มันชนกันมันไปชนที่สูตร7กับ9อยู่คู่นี้ นะครับ2คู่7 9 9 7นะครับ ต่อด้วย7อันดับต่อไปที่แอดจะจับให้ก็จะเป็นนะครับ ในส่วนของ70นะครับ90 73นะครับ93นะครับแอดให้6คู่ด้วยกันนะจาก8เหลือ6นะครับแต่ถ้าคู่เดียวนี่ก็เด่นๆตามสูตรนั่นแหละนะครับ7กับ9เป็นตัวเด่นที่สุดนะครับนะ ก็ มารอลุ้นกันดูฮะผลรางวัลจะเป็นยังไงนะครับก็ไม่มีใครรู้เนาะ เดี๋ยวเย็นนี้รอลุ้นกันก็แล้วกันครับรอบ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ นะครับอ่ะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับเลขเด็ดแอดต่อนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนอ้าวแอดให้เป็นแนวทางตามนี้ครับถ้ามันเข้าเดี๋ยวแอดมาบอกสูตรเลขคงที่อีกครั้ง นะครับนะ อ่ะโชคดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับ